ลูกก็ต้องมาช่วยลูกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคริสบอกให้พี่เกดกระโดดแล้วเห่าเหมือนหมา จะได้ save ลูก พี่ก็ทำค่ะ
ยังไม่ได้ตัดสิน คือจริง ๆ แล้วเราออกมาทำดีลค่ะ เรารักลูกมาก ๆ เลย ทั้งสี่คน แล้วก็อยากพาไป Final Walk ทั้งสี่เลย ถ้าวันนี้เราไม่ตัดลูกทีม ถ้าชนะรอบหน้า mentor คนนั้นก็จะไม่ตัดลูกทีมของเรา มีใครอยากจะ save ลูกไหม พี่แพนเค้กอยากจะ make deal ใช่ไหมคะ
ค่ะ เขายังไม่ได้ทำอะไรให้เราไว้ใจเขาได้เลย ส่งไปแล้วก็คัดออก เพราะว่าเล่นเกม
มันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะตอนเนี้ยถ้าเขากล้ายื่นมาแบบนี้แพนก็กล้ารับ
And what if I say okay and Guang doesn't come out?
ถ้าเรา make deal กับ you กวางก็ต้องเดินออกมา
Deal.
โอเค
ถ้าเราอยากได้เด็กเรากลับมา อาจจะต้องเอาใจ mentor เขาก่อน เลยแอนก็บอกว่า โอเค deal
เมื่อกี้นี้พี่ออกไป make deal ค่ะ เรา save ลูกเขาวันนี้ หากทีมเขาชนะ เขาก็จะ save ลูกของเรา ซึ่งบอกได้เลยว่าทั้งสอง mentor รักลูกค่ะ